สวัสดีชาวเจริญกรุงนะครับสวัสดีครับโอ้โหเมื่อกี้เข้ามาเริ่มต้นไปในสวัสดีกันปล่อยให้บรรเลงสร้างสีสันกันต่อเนื่องกันไปเลยนะฮะเมื่อกี้เห็นบอกว่าจะมีเพลงที่เป็นซิงเกิลใหม่ออกมาเมื่อกี้เล่นไปแล้วชื่อเพลงอะไรนะเมื่อกี้
ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่บอยครับ อ๋อวิ่งตามโลกครับ
วิ่งตามโลกนะฮะการรวมตัวของเจริญกรุงคือเริ่มจากตรงไหนใครสตาร์ทเครื่องก่อน
ก็ที่ผมครับ
ครับคุณป้อม
ครับ
นะฮะเป็นไงฮะ
จริงๆก่อนหน้านี้เราเป็นวงดนตรีร่วมสมัย
ครับ
ร่วมสมัยหมายถึงว่าเล่นเป็นเพลงบรรเลง เพลงบรรเลงไทยประยุกต์บ้างอ่าแล้วก็พระราชนิพนธ์บ้างผสมเครื่องไทยเครื่องอะไรตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนใหม่
อ่าอ่าอ่า วันนี้จะมีไหมวันนี้จะมีให้ฟังวันนี้ไม่มีเหรอ
วันนี้ไม่มี ตอนหลังก็ปรับเปลี่ยนเป็นเป็นเพลงร้อง
อ๋อเป็นเพลงร้องบ้างนะฮะคือเกิดจากเรื่องราวของการนำเพลงมาบรรเลงเล่นกัน
ครับ ครับ ก่อนหน้าใช่ครับ
กี่ปีแล้วครับกี่ปีแล้วฮะ
สักสามปีที่ผ่านมา
สามปีสมาชิกในวงมีใครบ้างครับที่เริ่มต้นกันมา
ก็มีคุณชามือกลองนี่อยู่อยู่กันมาตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ สวัสดีครับนี่เลยนะฮะคุณชาญมือกลองเมื่อกี้ผมเห็นข้างนอกนึกว่าเขามาแจกอั่งเปา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ครับเอาเจริญกรุงครับไอ้นึกว่าแจกอั่งเปาเออไม่ใช่นะและนี่แล้วมือโซโล่
น้องแม็กน้องแม็ก
น้องแม็กนะฮะน้องแม็กครับทางนู้นล่ะครับ
น้องแม็กนะครับ ทางนู้นซ้ายสุดอาจารย์วุฒินะครับ
อาจารย์วุฒินะครับ
ไอ้เป็นครูสอนแต่งหน้าเค้กอยู่นะครับ
โอ้เหรอฮะ สอนแต่งหน้าเค้กด้วยโอ้โห
ช่วงนี้งานแต่งหน้าเค้กน้อยเลยหันมาแต่งหน้าศพแทน
อ่าเดี๋ยวเอาลูกสาวผมไปได้เลยนะฮะอันนี้ชอบฮะชอบนอนกับศพนะฮะ <laughs> เอาจริงๆเขาชอบนอนกับศพเขาอยู่อะไรนะ ร่วมกตัญญูอ่าคือบางทีถ้าไม่มีศพเขาจะนอนเป็นศพแทนเดี๋ยวร่วมกตัญญูไม่มีงานทำ <laughs> เอ้ามือแซกโซโฟน
แล้วก็น้องสุดท้องนะครับ
ครับ
น้องต๊อด
ทำหมันแล้วเหรอฮะ
นะ
ป้อมทำหมันแล้วเหรอ อ้าวก็บอกน้องสุดท้อง
น้องสุดท้อง
แล้วป้อมทำหมันเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนั้นอาจารย์ป้อมนะฮะที่ยืนข้างหลังนั่น
อ๋อเครื่องเสียงอ๋อครับครับครับสวัสดีครับอาจารย์ป้อมครับ
อ่านะฮะ นี่นะฮะฟังเสียงดีๆมันๆของคอคนสาดแสงดาว
สวัสดีครับ สุดยอดสุดยอด
นี่ต้องขอบคุณอาจารย์ป้อมที่มาช่วยเหลือกันแบบช่วยกันแบบสุดๆอ่ะไอ้คันจะให้มาฟรีเลยก็เกรงใจอาจารย์ <laughs> โอ้สตาร์ทรถค่าน้ำมันค่า
ใช่ใช่ใช่
ยางเอ่ยค่าอะไรต่อมีอะไรกว่าจะขึ้นมาชั้นหกได้นี่เวียนหัวอีกนะค่ายาแก้เวียนหัวอีกตั้งหลายซอง
ครับ นี่มือแซกเราจอดรถไปข้างล่างแล้วเดินขึ้นมาปรากฏหลง
หลงเลยใช่ไหมอ่าหาไม่เจอเขาวงกตนะฮะนะฮะอ่าอ่าอันนี้คือเรื่องราวของป้อมเจริญกรุงแล้วก็เพลงนี้มีมีวางแผงอย่าง
เอ่อมีครับผมอัลบั้มเสียงเจริญกรุงนะครับ
เสียงเจริญกรุง
ออกไปเมื่อปีที่ผ่านมามีวางแผงผู้ชื่อที่วางได้ไหม
ครับ ได้ได้ได้ฮะ
ที่ร้านบุมแมลงทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับที่ร้านบุมแมลงนะครับแล้วก็
อ๋อเป็นบูมแมลง อืมอืมอืม
เดือนหน้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมอบของที่ระลึกให้พี่บอยนิด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าก็ได้นะฮะช่วงหน้าก็ได้หรือว่าจะมอบจะมอบช่วงนี้ก็ได้เอาฝันฝันเขาจะมีเสื้อกับทางด้านของซีดีใช่ไหม
ช่วงหน้านะ เดือนหน้าก็จะออก อ๋อนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่แกแกแกเดินมาหยิบแกเดินมาหยิบเลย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 เอา จะใช้มันเข้าเฟรมหยิบมาทำไมล่ะเอาไว้ที่บังไว้ที่เดิมแกเดินมาหยิบแกเดินมาหยิบเออแล้วมารับมอบของด้วยอ่าเอาเอาเอาเดินมาหยิบเดินมาหยิบ หาเรื่องให้มันเข้าเฟรมอยู่ไม่ยอมเข้ามามันเป็นโรคจิตมันเป็นโรคจิตวิตถารอย่างหนึ่ง <laughs> อันนี้อ่าคุณป้อมอ่าเขาจะมอบให้อ่าโอเคนะครับขอบคุณด้วยนะครับสำหรับป้อมเจริญกรุงเสียงเจริญกรุงอ่าถือไว้นะฮะอ่านี่แล้วอย่าไปไหนอันนี้สมาชิกในวงติดต่อได้นะครับเวลาไปแบบยืนเฉยๆก็ได้ไม่ต้องอะไรไม่ต้องซ้อมอ่ะถึงเวลาก็
ค่าตัวอัพขึ้นทันทีเลย
ไปยืนกับวงเฉยๆก็ได้แบบเหมือนหาอะไรเขาเขย่าเขย่าหน่อยเออไม่ต้องเอาลายไม่ต้องอะไรเงี้ยเออแค่นั้นก็วงมันจะดูดีขึ้นนะ <laughs> มีสีสันหน่อยนะฮะอ้าวนี่ติดต่อคอนเสิร์ตได้ที่เบอร์
ใช่ครับ
บอกนี่ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ห้า แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ นะครับหรือก็ที่ Facebook เจริญกรุงมิวสิกเลยนะครับ
โอ้เล่นได้ทุกประเภทนะฮะจะเป็นถ้าชอบเพลงบรรเลงก็ไปเล่นงานแต่งงานก็เล่นใช่ไหม
ใช่ครับงานย้อนยุคร่วมสมัยคิดถึงเทศกาลงานวัดคิดถึงบรรยากาศย้อนยุคคิดถึงวงเจริญกรุง
โอ้โหแต่งงานใหม่แต่งงานเก่างานเลิกกันแต่ไปเล่นไหมไปไปเล่น <laughs> อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาฟังเพลงของเจริญกรุงกันแบบต่อเนื่องนะฮะว่ามีบรรยากาศอย่างไรกันบ้างกับคอคนสาดแสงดาวและเดี๋ยวเรามีเพลงที่เจริญกรุงยังนำมาฝากที่นี่แบบเป็นกันเองสบายใจและใครสนใจเจริญกรุง Facebook ก็มีนะฮะเจริญกรุงมิวสิกนะฮะอ่ะเฮ้ยพูดบางกระแทอ่ะ อ่ะพูดดิ
อ๋อ ก็ป้าบอยพูดไปหมดแล้วนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ติดต่อการแสดงของเบอร์พี่เขานะคะ หน้าจอทีวีได้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตาม Facebook ของพี่เขาด้วยนะคะ ผลงานเพลงเพราะๆไม่มีที่ไหนแล้วค่ะ ต้องที่นี่ค่ะ
เออ
เจริญกรุงมิวสิกนะคะ
เออนึกว่าพูดไม่เป็นนึกว่าเป็นเป็นแต่ตุ๊กตาอย่างเดียวนึกว่าเป็นแต่ เนวดายค่ะอย่างอื่นไม่ไม่ทำอะไรเลยเนวดายอย่างเดียวโอเคเดี๋ยวเรามีเพลงดีๆจากป้อมเจริญกรุงต่อเนื่องกับข้อคนสาดแสงดาวครับ
ขอคนสาดแสงดาวขอคนสาดแสงดาวขอ